สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงความแปลกของเหรียญสิบ บาทนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนะครับผมเหรียญนี้นะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ ว่ามันแปลกยังไงนะครับผม ก็หลังจากที่ผมนะครับได้ทำการ หาเหรียญเก็บไว้จากระบบนะครับเป็นระยะเวลาถึงสามปีนะครับผมก็รู้สึกถึงความแปลกของเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี่นะครับว่ามันแปลกยังไงนะครับผมคือ ยอดการผลิตนะครับอยู่ที่ ห้าสิบเก้าล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสามเหรียญนะครับผมถือว่าเป็นยอดการผลิตค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับผมแต่สิ่งที่แปลกก็คือเมื่อผมใช้เวลาถึงสามปีนะครับกว่าจะเก็บเหรียญนี้เต็มช่องนี้นะครับผมทั้งหมดสิบแปดเหรียญนะครับผม ถือว่าใช้เวลานานมากนะครับกว่าจะเต็มช่องนะครับผมและถือว่าค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากนะครับผม เมื่อเทียบกับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับเหรียญนี้นะครับผมห้าสิบเอ็ดนี้ผมเรียงให้ดูนะครับว่า ยอดการผลิตนะครับอยู่ที่สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับแต่กลับหาได้เยอะมากนะครับเหรียญนี้ผมหาได้เยอะมากจนจนเลิกหานะครับเพราะว่าหาได้เป็นร้อยกว่าเหรียญเลยนะครับในในระยะเวลาสามปีนะครับผม หรือแม้แต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับผมนี่นะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่นะครับ ยอดการผลิตนะครับอยู่ที่แค่สามล้านเหรียญนะครับผมผมกลับหาได้เยอะกว่าเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ นี่คือความแปลกนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปีพศสองพันห้าร้อย ห้าสิบสองนั้นถึงหาได้ยากมากนะครับยากมากกว่าปีอื่นที่อยู่ในช่วงนี้นะครับทั้งทั้งที่ว่ายอดการผลิตนะครับผม เยอะมากๆนะครับผมนี่คือความแปลกนะครับก็มาแชร์ความรู้ให้กับเพื่อนๆนะครับผมว่าหากเพื่อนๆนะครับเจอเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับที่ ก็ให้เพื่อนๆลองเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าในอนาคตเหรียญนี้ครับอาจจะมีราคาขึ้นมาได้ครับเพราะว่าถือว่าเป็นเหรียญที่ค่อนข้างที่จะหาได้ยากมากๆนะครับผม โอเคครับก็มาแบ่งปันความรู้กับเพื่อนแค่นี้นะครับผมว่าเหรียญนี้นะครับหายากนะครับผมยากแต่แต่ยอดการผลิตนะครับค่อนข้างจะสูงแต่หาจริงในระบบนะครับยากมากนะครับผมโอเคครับก็เหรียญวันนี้ก็มีแค่นี้ครับผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมขอบคุณครับ